วันนี้เราจะพามาทัวร์กันที่คุณเฮงยานยนต์สาขาขวาวสินรินทร์นะคะ ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเป็นศูนย์ Honda Wing Shop นะคะ เราจะอยู่ใจกลางตำบลขวาวสินรินทร์อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ เราก็จะมีเพื่อนบ้านตรงข้ามก็จะเป็นเซเว่น ข้างๆก็จะเป็นบิ๊กซีนะคะ เดินเข้ามาเราก็จะมีรถจอดอยู่หน้าร้านนะคะ และเราก็จะมีหมวกกันน็อก Honda เอช ทู ซี นะคะ ให้ลูกค้าเลือกชมได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ตกแต่งคอลเลกชันต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ ด่านแรกที่เราจะเจอนะคะ เราจะเจอเจ้าแม่รับงวดต่อพรบต่อภาษีต่อประกันรถหายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องพกเงินสดมาก็ได้นะคะ สามารถโอนได้ค่ะ เดินเข้ามาอีกสองก้าวก็จะเจออะไหล่แท้จาก Honda นะคะ ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ ก็จะมาเจอพนักงานอะไหล่นะคะ ยิ้มไหว้ทักทายนะคะ ก่อนเข้าศูนย์บริการนะคะ เราก็จะมีถังขยะแยกประเภทนะคะ ตอนนี้เราถึงศูนย์บริการแล้วนะคะ ก็จะมาดูว่าเครื่องมือช่างที่ครบวงจรมีอะไรบ้างนะคะ จะเป็นเครื่องงัดยาง จะเป็นแท่นซ่อม แล้วก็เครื่องมือที่ครบวงจรนะคะ พร้อมนายช่างที่มากประสบการณ์นะคะ ผ่านการอบรมจาก Honda มาแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ จะเป็นห้องรับรองลูกค้านะคะ เราก็จะมีน้ำดื่ม กาแฟ ทีวี คอมพิวเตอร์ Wi-Fi ฟรีนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาบริการ คุณเฮงยานยนต์สาขาขวาวสินรินทร์ใครไม่เฮงมาคุณเฮงยินดีบริการค่ะ